สวัสดีตอน4 ทุ่มครึ่งค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนะคะ ซึ่งมันเพิ่งมาเมื่อกี้เลยพี่แป้งชมเลยรีบมาทำบอกน้องๆนะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเจ้ากระรอกนะคะน้องๆแจกเพียงแค่ 3,500 ชิ้นเท่านั้น กระรอกตัวนี้นะคะ จะอยู่บนหัวของเราบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าน้องๆคนไหนที่เคยเล่นแบบนี้แล้วนะคะน้องๆเข้า map ไปนะคะ เข้าไปเล่นแป๊บเดียวเท่านั้นอีกนิดนึงนะคะน้องๆสามารถได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map นี้อยู่แล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้พี่แป้งชมเคยพาน้องๆไปรับหมวกกัปตันนะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆและน้องๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ไม่เคยเล่นนะคะให้น้องๆเข้าไปดูคลิปนี้ของพี่แป้งชมก่อนพี่แป้งชมสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะน้องๆว่าจะต้องทำ
และ
quest ตามประตูไหนบ้างนั่นเอง และใครที่เป็นมือใหม่นะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาด้วยนะคะ ใครที่เคยเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องกดออกนะคะ และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะให้น้องกดคำว่า UGC นะคะ ด้านขวามือได้เลยค่ะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่าหากน้องๆคนไหนที่เคยทำ quest ไปแล้วมันจะมี quest หนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ส่วนน้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่นเลยอย่างที่แป้งชมบอกย้อนกลับไปดูคลิปเก่านั้นก่อนนะคะ ว่าน้องๆจะต้องไปทำ quest นะคะให้มันครบแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งแป้งจะทิ้งลิงก์นะคะคลิปเก่าไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆจะปักหมุดไว้ให้ จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านตรงนี้ได้เลยนะคะ และน้องๆเนี่ยมาที่รูปภาพที่มันเป็นสีเหลืองๆทองๆตรงนี้คือ quest ที่เรายังไม่ทำหรือ quest ที่เหลือนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปเล่นมินิเกมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นมินิเกมใหม่ของเขานั่นเอง เดินขึ้นบันไดมานะคะ จากนั้นน้องๆเข้าไปในวงกลมได้เลยค่ะ แล้วกด play นะคะน้องๆจากนั้นเนี่ยน้องๆก็ทำการนะคะ กดนะคะลอยแบบพี่แป้งชมนะคะ ให้มันขึ้นแค่1 scroll ก็พอแล้วกดออกได้เลยค่ะ จากนั้นกดที่คำว่า UGC นะคะน้องๆจะเห็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะแสดงว่าน้องเนี่ยผ่าน quest หมดแล้วนะคะ กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ทำได้แล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ